วัสดีค่ะทุกๆคน เลิกงานแล้วนะคะ วันนี้ก็พามาดูสวนน้อย ถอนหญ้ายังไม่เสร็จนะคะ ก็จะประมาณนี้แหละนะคะ บรรยากาศรอบบ้านก็จะมีแต่ดอกไม้ ดอกไม้หญ้า ดอกไม้นะคะ เลิกงานกลับมาก็มาสูด <coughs> อากาศบริสุทธิ์นะคะ ดอกไม้รอบๆบ้านนะคะ แล้วก็ดูต้นหญ้า ต้นผักนะคะ อันนี้มันฝรั่งนะคะ ปลูกให้หมูป่ามากินอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ไอ้นี่มาลงนะ กะเพราฝรั่งนะคะ ฝนจะตกอีกแล้วอะค่ะ วันนี้ร้อนทั้งวันแล้วสัญญากับอาเกียวว่า เดี๋ยวจะพาไปวิ่งนะ ไม่ได้ไปสักทีนะคะ อันนี้ซูกินินะคะ อันนี้อย่าว่าเนนไม่ลือนะทุกคนเนนขี้เกียจนะคะ ไม่มีเวลานะคะ ก็ปล่อยไว้เลยตรงนี้ เพราะว่ามันกันหญ้าขึ้นมาเฉยๆอะค่ะ ซูกินิอันนี้คุณลุงที่เอาเมล็ดผักมาให้เนี่ยนะคะ เอามาให้ถึงบ้านเลย มันฝรั่งก็โผล่แล้วจ้า แล้วก็อันนี้สงสัยเม็ดมันร่วงตรงนี้มั้งเนี่ย มันก็มากระจ่อมกระแจมอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นหัวไชเท้าน้อย <coughs> หัวไชเท้าหัวใหญ่นะ แต่มันยังต้นน้อยๆอยู่นะคะ แล้วก็ต้นหอม ต้นหอมนี้ก็คุณลุงเอามาให้นะคะ เอามาเป็นลังแล้วเนี่ยยังได้ไปแบ่งป้าที่ทำงานอีกนะคะ ให้เขาเอาไปปลูกด้วยนะ เพราะว่ามันเยอะมากๆนะคะ แล้วยังฝังไว้ตรงนั้นอีก อันนี้ก็จะใกล้จะได้เก็บเมล็ดแล้วนะคะ แต่แมลงเยอะมาก ฝั่งนั้น <coughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ ทำได้ทีละหน่อยทีละนิดเนาะ ก็อันนี้นะคะ คือมันโตเร็วมากเนาะ อวบมาก อันนี้ก็ตัดไปกินรอบนึงแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอาไว้ให้เพื่อนมาตัดนะคะ เดี๋ยวเพื่อนจะมาวันอาทิตย์เนาะ แล้วก็เดี๋ยวนั้นจะให้เพื่อนตัดไปกินนะคะ เผื่อเขาอยากตัดสดๆ เพราะว่าเขาไม่ได้ปลูกผักเนาะ เขาก็อาจจะอยากตัดแบบ อุ๊ยเธอ แบบยังไงอะเหมือนฟีลชาวสวนอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็อันนี้เหมือนกัน โตไวมาก โตไวมากนะคะ แล้วอันเนี้ยถ้าไม่รีบกินอะข้างในเขาจะแบบ เขาเรียกอะไรอะมันฝ่อเหรอ เนี่ย ข้างในบางหัวที่เอาไปกินคือข้างในมันก็จะเป็นแบบ กินไม่อร่อยอะนะคะ เพราะมันเป็นแบบพันธุ์เล็กไง ต้องรีบกินนะคะ ดูดิ ใบมันเนี่ยก็เราไปทำซุปนะคะ เมื่อวาน ส่วนเจ้าคะน้านี่ก็แบบว่า โตเร็วมากๆนะคะ แล้วก็มีหนอนมากินนะหายไป 3-4 ต้นนะคะ ผักนั้นก็เริ่มงามแล้วนะคะ นี่เห็นไหม ออกดอกออกผลแล้วนะคะ ตรงนั้นยัง ถอนหญ้ายังไม่เสร็จนะคะ ถอนมาได้ครึ่งเดียว แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะ ผักชี ต้นผักชีนะคะ กินได้แล้วแหละ แต่ยังไม่กินนะคะ ยังห่วงอยู่เลย ไม่กล้ากินนะคะ ให้มันโตกว่านี้ก่อน เพราะถ้ามันโตแล้วเราจะกินได้ทีละแบบ ก้านสองก้านเนาะ ชื่นใจมากค่ะ เลิกงานกลับมา คือต้นมะเขือเทศ มาถอนหญ้ายังไม่เสร็จนะคะ มะเขือเทศตรงนี้ ปลูก4ต้นต้องไปตัดต้นไม้ เล็กออกด้วยนะคะ มันบัง เดี๋ยวแดดจะไม่ถึงเนาะ แล้วก็อันนี้ด้วย แตงกวาเหลือต้นเดียวค่ะ ปลูก4ต้น ตาย3เหลือ1เดี๋ยวต้องไปซื้อมาปลูกใหม่ค่ะ ไม่รู้จะมีเมล็ดพันธุ์มาต้นกล้าขายหรือเปล่านะคะ แล้วนะคะ มาแล้วนะคะ สงสัยทำการบ้านเสร็จช้าแล้วก็ไปช้าเนี่ยเพิ่งกลับมา ไม่เห็นแม่หรือยังเนี่ย ไม่เห็นแม่ ถ้าเห็นรีบวิ่งมาแล้วเนี่ย คือเลิกงานมาบอกเลยว่าหายเหนื่อยนะคะ พอมันมีแค่นี้ก็แบบ มีความสุขมากค่ะ มีต้นไม้ มีดอกไม้ นี่ก็รอบาน แต่ไม่ชอบเลยไอตัวเนี้ย เยอะมากเลยขนลุก อันนี้คือดอกที่ฉันชอบเนาะ มันก็เลยไม่ขุดทิ้งเนาะ ปีนี้มันก็เลยเยอะนะคะ คือมันดอกร่วงแล้วมันเอาเมล็ดมันร่วงแล้วมันก็ขึ้นใหม่นะคะ มีหลายสีมากๆ นอนเต็มเลยนะคะ เยอะมากเลยอ่ะ อันนี้ดอกอาจิไซนะคะ ดอกไฮเดรนเยียนะคะ นี่ กำลังจะบานนะคะ แล้วก็นี่ กะว่าจะมากินมะหลอด ดู โอ้เยอะเยอะแยะไปหมด ดู โอ้ย หนอนเยอะจัด มะหลอดสุกแล้ว มันกำลังจะเป็นผีเสื้อเนาะ มันก็เลยเยอะนะคะ ลูกไม่สวยหรอกนะคะ แดงๆก็หวานกำลังดีค่ะ อืม อากิโอあれいっぱいだよ、なんだっけ。うん、こっち。เอามาเก็บแม่ เยอะอยู่นะคะ จุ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  ไม่ต้องยิงแม่ ยิงแม่เหรอ ยิง ยิง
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 ผมจะไปไทยพูดสิ
ผมจะไปไทย
ผมจะไปไทยประเทศนี้คืออิกิมัส
ผมจะไทย
ผมจะไปไทยครับ
ครับผมจะไปไทยครับคนไทยครับ
เป็นคนไทยเหรอ
ผมเป็นคนไทย
เป็นคนไทยวะนั่นนี่
เอไทยคือ
ไทยจริง
แม่กะ
แม่
ผมเป็นคนไทย
แม่ครับผมเป็นคนไทยผมอาเกียวก็เป็นคนไทยแล้วอาเกียวโมฮาฟุผมเป็นคนไทย แม่เป็นคนไทย
เป็นคนญี่ปุ่น
พ่อเป็นคนญี่ปุ่น ผมเป็นคนไทย
ผมเป็นคนไทย
แม่เป็นคนไทย
แม่เป็นคนไทย
ครับ
ครับอากิโอผมเป็นคนญี่ปุ่น
อืมฮาฟุเป็นลูกครึ่งอุชูจิง
違う母ちゃんが宇宙人でうんってやったの。酸っぱいと思う。酸っぱい。
もう一回食べて。
うん。
ความสุขอีกหนึ่งอย่างนะคะ กลับมาแล้วทำหน้าที่ของตัวเองนะ เก็บผ้านะคะ แล้วก็พับผ้านะจ๊ะ
え母ちゃん見て。
怖いね。いっぱいだよ。今症状なってるかな。ああ、怖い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 。
気持ち怖い。
กอดแม่ดีๆนะ ก่อนไปโรงเรียนก็กอด กลับมาก็ต้องขอกอดก่อน ยิ่งโตยิ่งเป็นเด็ก รักแม่ไหมบอกแม่ก่อน
แม่ครับ
รักแม่ครับเหรอ
รักโปครับ
รักพ่อครับด้วย เออ ดีดีดีเอากอดอีก ดอกแบล็คเบอร์รี่นะคะ เจ้าผึ้งน้อยมาผสมเกสรให้แล้ว หนีแล้ว อันนี้ดอกแบล็คเบอร์รี่นี่ก็ว่าน่ารักมากๆเลยนะคะ เบอร์รี่นี่คือถ้าเขาแบบว่า เถาเครือเขาไปถึงไหนเนี่ยนะคะทุกคนเขาจะลงดินแบบนี้นะ แล้วก็เป็นต้นใหม่ขึ้นมาเลยนะ คือเลื้อยไปแล้วเหมือนมันมีรากตรงเถาตรงเครือมันนะคะ แล้วมันก็ เนี่ยเป็นต้นใหม่ขึ้นมาคือปลูกง่ายมากนะคะ แล้วก็เร็วมากปลูก 2-3 ปี 2 ปีมั้ง 2-3 ปีนะคะ
これ何？
คือแบบ
赤ちゃん。
บรัก เบอรี่
育ってんの。でもブルーベリー。
มีผึ้งนะคะ โตไวมากนะคะ ปลูก 2-3 ปีคือแบบ ปลูก 2-3 ปีคือแบบโตไวมาก แล้วก็ออกลูกดกด้วยนะคะ แต่มันมีแมลงอ่ะ อันนี้ ดอกกุหลาบที่แนนเคยบอกว่าแนนเพาะไว้นะคะ เนี่ยปีนี้ออกดอกแล้วนะคะ ครับ มารดน้ำให้ต้นไม้หรือรดน้ำให้หญ้า พ่อกับลูก ช่วยกัน ความวุ่นวายเกิดขึ้นหลังเลิกงานนี่แหละนะคะ ความวุ่นวายที่มีความสุข เข้าเดิน ชมป่าชมสวนเสร็จก็ เนี่ยค่ะอยากตัดหญ้า วันนี้ก็ตัดได้เท่านี้ แล้วตัดเมื่อกี้นี้นะตัดแล้วมันเห็นสตรอเบอรี่ด้วยค่ะ เห็นไหม เนี่ยมีสตรอเบอรี่ มันเน่าแล้ว มันเน่าแล้ว โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไง มันจะเน่าแล้วอันนี้ไม่ได้นี่อันนี้องุ่นเลยนะเนี่ย อันนี้ต้นองุ่นนะคะ เดี๋ยวเข้ามาถอนหญ้าให้ หม่อนลูกหม่อน หม่อนนั้น ดำแล้วนะคะ แดงดำหมดแล้ว คือเขาสีสวยอะเนาะลูกหม่อนคือเอาไปทำ ขนมหรือทำอะไรอะเนาะ อยากทำอะไรอยู่นะคะ ดำแล้วนะ ลูกเล็กๆเองนะคะ แต่ก็อร่อยอยู่ กลับไม่ได้ แวะเก็บผักไปกินด้วยนะคะ ผักทำไมยอดงามมาก ก็กินผักเดิมๆเก่าๆนี่แหละนะคะ ไปก่อน ดีที่เรากินได้หมดนะคะ พ่อลูกแม่ กินผักเก่งทุกคน เก็บสตรอเบอรี่แถวนี้ได้3ลูก วันนี้เราก็จะทำหมี่เย็นนะคะ ก็จะลวกเส้นก่อนนะคะ เป็นอย่างแรก อันนี้เขาให้ลวก 1 นาทีครึ่งถึง 2 นาทีนะคะ ไข่เจียว ตอนนี้หิวข้าวนะคะ ก็เลยแบบนึกอยากไปมั่วไปหมด มะเขือเทศ เย็นๆนะคะ ออกจากตู้เย็นเมื่อกี้เลย กินเย็นเลยนะคะ แตงกวาวันนี้ก็จะ แบบนี้เลย ใส่แตงกวาลงไปนะคะ เน้นๆได้เลยนะคะ เยอะๆ เพราะว่ามันจะได้สดชื่นนะคะ แล้วก็มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศ แล้วก็เบคอนที่ซื้อมาหลายวันแล้วนะคะ ย่างให้เขาหน่อยนะคะ ไข่ หั่นเป็นฝอยๆ หั่นเป็นเส้นๆ อะไรก็ว่าไปนะคะ แล้วแต่ตามใจชอบเลยนะคะ อันนี้เป็นเมนูที่ทำง่าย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 มากๆนะคะ แล้วก็ใส่ไข่ลงไป ไข่ ทั้งสองจานเลยนะคะ ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ บางคนก็จะใส่แฮม ใส่ ไก่ อกไก่ฉีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วแต่นะ เดี๋ยวใส่ให้คนละ อาเกียวไม่ค่อยชอบหรอกอันเนี้ย ใส่ให้ป๊าป๊าสัก4ชิ้นก็แล้วกันนะคะ ราดไปแบบนี้เลย ใครคิดว่ามันเค็มก็ หรือว่ายังไงก็ เติมน้ำ เพิ่มได้นะคะ น้ำเย็นๆนะคะ เพราะว่าอันนี้เขาต้องกินกับแบบ เป็นหมี่เย็นนะคะ เรียบร้อย มันก็จะออกกลิ่นเปรี้ยวๆนะคะ เพราะว่ารสชาติเขาจะออกเปรี้ยวหวาน แล้วก็นัวๆซอสนิดนึงนะคะ ก็อยากสดชื่นสดชื่นหน่อยนะคะ โยเกิร์ตค่ะ อยากให้มันรู้สึกเหมือนเป็นอาหารเช้า เพราะว่า มันก็มีเนาะบางวัน วันนี้มันร้อนนะคะ ร้อนกว่าทุกๆวันเนาะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบ มันเริ่มจะไม่ค่อยอยากกินข้าวกันแล้วอะค่ะ เพราะว่ามันร้อนละ ไม่อยากกินซุป ไม่อยากกินอะไรกันละ โยเกิร์ตนะคะ เป็น plain โยเกิร์ตเนาะ แล้วก็ได้นี่มาค่ะ ซื้อมาหลายแพ็คเลย มันถูกแล้วก็ มันยังดีอยู่นะคะ คือแบบดีดีทุกลูก แต่ว่ามันเริ่มเหมือนมันเหี่ยวเนี่ยนะชอบซื้อมาก เห็นทีไรดีใจมาก ลดราคานะคะ จากนั้นนะคะ อิจิโงะที่ได้มาจากสวน เมื่อตอนหัวค่ำนะคะ ตกแต่งให้มีสีสันสวยงามนะคะ ก็พอไม่ต้องเน้นกินนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ อันนี้เราก็จะมา ใส่มายองเนสไปครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเดี๋ยวจะราดโชยุนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น เนี่ยนะคะ เป็นผักดอง ดองแบบว่าเอาใส่แค่ มันจะมีที่นี่มันจะเป็นที่เหมือนน้ำกระเทียมดองค่ะ เทใส่ลงไปในผัก กินหน้าร้อนคือดีมากนะคะ ใส่ตู้เย็นออกมา เย็นๆ แต่อันนี้มันไม่เย็นอ่ะป๊าป๊าลืมเอาใส่ตู้เย็นนะ ถึงนะ
食べていい？いただきます。
กินผักก่อน ยุกุรินะลูก ช้าช้า ยุกุริ
ちょっと、取りにくい。固まってるから。
大きいからな。
うん。
เห็นไหมอาเกียวกินได้ทุกผักอะค่ะ เห็นไหมพ่อกับลูก ผักก่อน อันนี้จะขมนิดๆนะ แต่อาเกียวก็กินได้นะคะ เห็นลูกกินแล้วก็ออนซอน กินผักเก่งมาก